นำตัวพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมกิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้มครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ในซ้อมมา2 อาทิตย์ครึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวนไผ่นายยิ้มจังหวัดลำพูนครับ
อยู่ลำพูนเลยมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้งครับ
ครับ มีครูนิวัฒน์ไวยบุญแล้วก็ครูวีระชัยไวยบุญครับ
แล้วก็เบิกพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะ
นะครับ
มีพวกพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
สูงเท่าไหร่
158ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
54ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไต่มวยบูครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ แสงศักดาเนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
เราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ได้ดูครับ
เขามวยสไตล์อะไร
เขามวยหมัดเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขา
ใช่
วางเกมวางแผนไงดี
เขาศอกกับหมัดครับ
ก็ ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรจะแก้ไขอุ้ยเขาบริดีเนาะ
สไตล์ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ช่อง 7ครับ
ช่องเจ็ดวันนี้ต่อยกับใคร
แก้วมรกตเกียรติชนันครับ
เป้มั่ง
ชนะน็อกยก2ครับ
ชนะน้องมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เวท109ครับ
109วันนี้ต่อย112เลย
ครับ
ใหญ่ไปไหม
ได้ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงสอบหนักแล้ว
ผ่านครับ
มาพอดีเนาะเดี๋ยวรอชั่งจริงเดียว
ครับผม นะครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลครับ
คุมมา
ประมาณ
ประมาณสัก111 เนี่ยนะ
ไม่ถ้าเป็นกิโลโลหนึ่ง 2 โล
อ๋อ
3 โลเงี้ยคุมกี่กิโล
ประมาณสักโลนึง
โลหนึ่งได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้
ครับ 52 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ไอ้แม่ฮ่องสอนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก คนแม่ฮ่องสอนอำเภอปายเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
วันนี้เต็มที่
อ่ะวันนี้ขอโชคดีมาครับ
ขอบคุณครับ